อุ่นๆน้ำขิงเพื่อนๆ แก้หนาว เว้ย หมดแล้ว ซื้อมาจากเมืองไทย ป้าก็ไม่เข้าใจนะ แค่ แค่ร้อยกรัมอะจะทำกล่องใหญ่อะไรขนาดนี้ให้พกพาลำบาก แต่รสชาติก็ใช้ได้นะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะยี่ห้อเนี้ย เผ็ดดี แต่อันนี้หมดแล้ว <laughs> เปิดให้ดูว่าหมดจริงๆ ไม่เหลือเลย อันนี้แก้วสุดท้ายแล้ว แค่ช้อนเดียวเนี่ยนะ แก้วนี้แก้วสุดท้ายแล้วก็ เอ่อ ป้าก็เลยให้ลุงไปหาซื้อมาให้ป้าหน่อย ไปหาซื้อ เอ่อ อันนี้จะเป็นขิงผงนะ ยังไม่ได้ชิมนะเพื่อนๆนะ ยังไม่ได้ชิม กำลังคิดว่าจะเทใส่กล่องดีไหม ถ้าไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันหกใช่ไหม เทใส่กล่องดีกว่า โอ้ นึกว่าจะฉีกได้ ไม่แพงนะ ซองละเจ็ดโคน ตีซะ ยี่สิบเอ็ดบาท เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด มีกี่กรัมเนี่ย หมดอายุสอง สองเจ็ด ปีสองเจ็ด โอ้ยเนาะ จะเขียนให้มันตัวใหญ่ๆอ่านออกหน่อยก็ไม่ได้เนาะ อ๋อ เห็นแล้ว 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 มันเขียนอยู่ตรงนี้ตัวเบ้อเร่ออยู่นะ หนึ่งกรัม น้ำหนักหนึ่งกรัม กิโลหนึ่งพันกรัมใช่ไหม ก็ต้องเจ็ดร้อยโคนใช่ไหม ซื้อมาจากบ้านเราถูกกว่า เอ๊ะ บ้านเราป้าซื้อมา <coughs> ของนี้มันก็สองสามร้อยกว่าบาทอยู่นะ <coughs> ซื้อมาสามร้อยกว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดก็แพงเหมือนกันแหละ อืม อืม แต่ว่ามันมีร้อยกรัม กินต่างจากบ้านเรามากเลย กลิ่นมันเหมือน มันเหมือนมีกลิ่นขมิ้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวต้องชงชงแล้วก็ลองชิมดู แต่มันบอกว่าขิงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยเนี่ย ขิงร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ป้าได้กลิ่นเหมือนว่าเป็นกลิ่นขมิ้นด้วย ต้องชงดื่มถึงจะรู้ใช่ไหม นิดเดียวเองสองกรัม เดี๋ยวจะ ตักเพิ่มไปในนี้แหละเพราะอันนี้มันเหลือนิดเดียวเอง <coughs> ช้อนกันนั้น ช้อนช้อน เอาเพราะว่าขับลมมันขับได้จริงหรือเปล่าป้าก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ อืมแต่ป้าไม่ได้เติมน้ำตรงน้ำตาลอะไรนะไม่ได้เติม เพราะป้าเป็นกรดไหลย้อนลมเยอะ ทั้งแก๊สทั้งลมในท้องเยอะ และที่สำคัญนะ เวลากินไขมันอะไรเข้าไปเยอะๆมันย่อยยากอะ โอ้ยทรมานเพื่อนๆป้าก็เลยเออ มันผสมขมิ้นจริงๆด้วย มีกลิ่นขมิ้นแล้วก็ สีเหลืองมากกว่าขิงปกติ <coughs> ขิงมันจะสีไม่เหลืองใช่ไหม <coughs> ได้ได้ ได้กลิ่นชัดเจนเลย ขมิ้น เออป้ากำลังพูดว่า ถ้ากินถ้ามันช่วยได้ก็ได้กินทุกวันเอาไปกินที่ทำงานได้ ชงง่ายหน่อย เออ ป้าจะบอกว่าป้าเป็นกรดไหลย้อน และแก๊สในกระเพาะมันก็เยอะ ยาหมอก็เอาไม่อยู่ แล้วก็ปวดท้องตลอดเลยไม่รู้ว่าปวดปวดช่วงเหนือสะดือขึ้นมาไม่ ไปอุลตราซาวด์ดูแล้วก็ หมอบอกว่าไม่ไม่มีอะไรปกติ คาดว่า คาดว่าน่าจะเกิดจาก เอ่อแผลหรือว่าอักเสบในกระเพาะ อาจจะเกิดจากอะไรไม่รู้หมอแนะนำให้มารักษาตัวต่อที่นี่โดยการ เอ่อไปส่องกล้อง เพราะอันนี้ป้าไปปวดท้องที่เมืองไทยจริงแล้วมันปวดตั้งแต่ตรงนี้แหละ แต่มันปวดปวดตั้งแต่ก่อนไปแล้วล่ะปวดตั้งแต่เดือนตุลา แต่ว่า มันปวดปวดหยุดหยุดหมอเขาก็ให้ยามา มันไม่ได้ปวดแรงนะมันปวดรุมๆตลอด เหนือขึ้นมานี่เหนือสะดือเราขึ้นมาเนี่ยอืมเนี่ยตรงเนี้ยเลย ลมเยอะมาก หมอเมืองไทยเขาก็ป้าก็เลยตัดสินใจไปหาหมอเผื่อว่า เออไปอุลตราซาวด์ดูเผื่อเราเป็นอะไรเผื่อว่าอาจจะมี เออเป็นก้อนเป็นอะไรใช่ไหมเผื่อมะเร็งอ่ะพูดง่าย เผื่อมะเร็งที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย หมอเขาก็เลยอุลตราลิสอุลตราซาวด์ดู ทั้งช่องท้องบนช่องท้องล่าง ไม่มีอะไรผิดปกติ เออ เขาแนะนำว่าต้องส่องกล้อง ต้องส่องกล้องเพื่อจะได้เห็นชัดเจนว่ามันมีอะไรข้างใน ข้างในที่อยู่ท้องส่วนบน แต่ข้าง ข้างบนตรงนี้ป้าส่องแล้วนะ ส่องตั้งแต่ตรงนี้มาถึงไอ้หูรูดตรงนี้ส่องแล้ว ไม่ไม่ไม่มีอะไร นอกจาก แก๊สที่มันดันขึ้นมาเพราะว่า แล้วมันก็ทำให้เราแสบคอแสบอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตรงหูรูดตรงนี้มันเปิดอยู่ตลอดเวลากล้ามเนื้อมันไม่ทำงานอะคือกล้ามเนื้อมันไม่ดีแล้วอะ ช่องปิดเปิดระหว่างช่วงบนกับช่วงล่างเนี่ย อันนี้ก็ พยายามฟังหมอมา <laughs> ก็เข้าใจหมอพูดมั่งไม่เข้าใจมั่ง ฟังหมอมา ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องจองเวลาไปหาหมอ ที่นี่มารักษาต่อที่นี่ แล้วก็เขาบอกว่าน้ำขิงดีใช่ไหม ขับลมขับอะไร ป้าก็เลยเอามา เอามาดื่มแทนชาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะเพื่อนๆตะแคงแรงไอ้ตะแคงเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันหกเพราะใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวต้องชิมดูก่อนนะ แต่กลิ่นขมิ้น รึมเลย แต่ถ้าใส่ขมิ้นจริงๆมันจะไม่อร่อยหรือเปล่า ชิมดูก่อนนะ มันไม่ใช่ขิงร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆไม่ใช่ มันมีกลิ่นขมิ้นด้วยมีขิงด้วย เหมือน เออเหมือนยาสมุนไพรบ้านเราอะ ตอนเด็กอะเคยชิมของแม่อะเวลาแม่เขา คลอดน้องอะเขาจะต้มอะ ต้มต้มใส่หม้ออะ นั่นแหละเหมือนอย่างนั้นเลยรสชาติแบบนั้นเลย <laughs> รสชาติสารพัดอย่างแบบนั้นเลยอะเหมือนมีกลิ่นไอ้พวก เอ่อไม่ใช่ข่าตะไคร้นะไม่ใช่นะเหมือนไอ้พวกเอ่อว่านอะไรต่างๆอะ เหมือนอย่างนั้นอะ เหมือนมีกลิ่นขิงด้วยมีกลิ่นว่านอะไรต่างๆป้าก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้หกสิบสามแล้วมันก็จำไม่ได้แล้วล่ะเคยชิมของแม่ <laughs> สมัยก่อนเขาอยู่ไฟเขาจะต้มกินไงเขาจะมี แม่ก็จะมีหม้อดินใหญ่ๆใช่ไหมหม้อดิน แล้วก็บวยบ้านป้าเรียกกระบวยที่เป็นก้านยาวๆแล้วก็เอาเอากะลามะพร้าวอะเจาะรูอะ นั่นแหละเขาก็เพราะมันจะไม่ร้อนมือใช่ไหมเขาก็จะใช้นั่นแหละตักขึ้นมาแล้วก็เทใส่ถ้วย ไม่ใช่แก้วด้วยนะ ถ้วยนะเออถ้วยที่เป็น เอ่อถ้าเดี๋ยวนี้ก็ต้องเรียกว่า ไม่ใช่ถ้วยสังกะสีนะสังกะสีมัน มันไม่มีนะมันเป็น ถ้วยกระเบื้อง มันไม่ใช่กระเบื้องเคลือบนะ ป้าก็อธิบายไม่ถูก เออ แต่ว่าหล่นแล้วแตกอะ <laughs> หล่นแล้วแตก ก็ตามนี้นะเพื่อนๆ ไม่ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ไม่ใช่ขิงร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่แน่ๆคือผสม เอ่อผสมขมิ้นได้กลิ่นแรงมากเลย ก็ได้ได้รสชาติของขมิ้นด้วย แค่นี้ก่อนนะ มาเล่าเรื่องนี้ เพราะว่า ต้องหามากิน <laughs> ต้องหามากินเลยต้องเล่าซะหน่อย อืม ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ หาซื้อได้ตาม ร้านขายของทั่วไป มีทุกที่